เอ็กที่ดีที่สุดนะครับตอนไปเที่ยวสำหรับผู้ชายนะครับเคยไหมเวลาไปเที่ยวครับแล้วเจอพนักงานบอกว่าเฮ้ยขอเร็วอีกนะครับผมขอเร็วอีกขอแบบเพิ่มความไอ้นี่อีกนะครับแล้วผู้ชายก็ยุขึ้นไงเมื่อผู้หญิงขอกลับกลายเป็นว่าพอแบบทั้งแบบ fast and furious เนอะนะครับทั้งแรงและเร็วนะฮะเหนื่อยอีกนะครับหรือในบางคนเนี่ยเกรงมากไปนะครับจากมันขึ้นอยู่แล้วแม่งกลายเป็นเช้าเฉยเลยก็มีนะครับและถ้ามันเป็นแบบนี้ผมถามหน่อยนะครับคุณจะไปเสียตังค์เที่ยวเนี่ยเพื่อนะครับเสียตังค์เพื่ออะไรเพื่อให้ผู้หญิงชมเหรอแค่นั้นว่าแบบเฮ้ยคุณแบบแรงดีไม่มีตกนะครับถ้าผู้หญิงชมแค่นั้นนะคุณจะตัวลอยขึ้นมาเลยไหมคุณจะดูภูมิใจเลยไหมถูกปะนะครับอันเนี้ยหลายคนเจอแบบนี้นะครับแล้วมันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยกูจ่ายตังค์นะนะครับกูต้องแบบเออซึมซับกับความฟินความสุขนะช่วงเวลานั้นๆสิถูกปะนะครับหรือว่ากูจ่ายตังค์เพื่อแบบไปทำให้อีกคนนึงแบบมันมีความสุขมันฟินวะงงไหมนะครับอันนี้ไม่งงนะนะครับคือในความหมายของผมเนี่ยคือพูดในฐานะผู้ชายนะนะครับถ้าเวลามันยังมีอะนะครับเวลาเวลาในแบบในในตอนที่เราแบบไอ้นี่เนาะนะครับมันยังมีมันยังเหลือผู้หญิงนะครับจะขออะไรจะพูดอะไรนะครับก็ปล่อยไปเถอะนะครับคือเราจ่ายตังค์นะครับทำในแบบที่เราชอบนะครับบางคนชอบช้าๆไปเรื่อยๆนะครับบางคนแม่งเจอเจ็บหัวเข่าเกาแดกนะครับหัวเข่าแบบเสียงดังกรอบแกรบนะครับผมแล้วผู้หญิงก็บอกว่าขอท่าป๊อกกี้หน่อยนะครับผมเจ็บไหมล่ะนะครับแบบฝืนทำให้นะครับออกมาคุ้มไหมล่ะผมถามแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยใจความจริงๆเลยนะผมอยากจะบอกว่าแบบไม่ต้องไปกลัวว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวพนักงานจะเอาไปพูดว่าไอเนี้ยแม่งอ่อน skill แม่งไม่ดีนะครับผมหรือเฮ้ยคนเนี้ยแม่ง skill เทพว่ะเออมึงต้องแบบไอ้นี่กับคนนี้ให้ได้นะอะไรเงี้ยนะฮะมันไม่มีหรอกนะครับผมการจ่ายตังค์เพื่อเที่ยวเนี่ยนะครับคุณต้องผ่อนคลายจำไว้เลยนะครับคุณต้องฟินนะครับมันต้องแบบอยู่ในแบบที่คุณชอบนั่นแหละนะครับถึงจะคุ้มค่ากับเงินที่คุณเสียไปนะครับไม่ใช่แบบจบมาปั๊บคือเหมือนว่าอ่ะจบละมาปั๊บเดินลงมาเหนื่อยมากเกรงตะคริวแดกขาอะไรเงี้ยเพื่อนะครับถูกปะถ้าคุณจะใส่ใจขนาดนั้นเนี่ยนะครับไปใส่ใจกับแฟนนะครับหรือคนที่คุณคุยจริงๆจังๆด้านนอกนะครับแบบ ที่ว่าวินวินไม่ไม่ต้องมาจ่ายตังค์อะนะครับดีกว่านะครับเพราะผมบอกเลยนะหนึ่งในเทคนิคที่เวลาคุณไปเที่ยวเนี่ยแล้วพนักงานเขาใช้กันนะครับคือนะครับเคยได้ยินไหมผมถ้าเกิดใครเคยได้ยินบอกผมหน่อยนะครับคือเขาก็จะบอกว่าพี่ขอไวกว่านี้หน่อยนะครับผมจะแล้วจะแล้วเนี่ยพอเขาบอกแบบเนี้ยผู้ชายก็บาจีนะเหมือนแบบเฮ้ยรู้สึกภูมิใจอะเฮ้ยกูทำผู้หญิงมาได้อะนะครับผมแล้วก็บวกกับ sound effect นะครับของพนักงานนะครับแต่ละคนคือไม่เกินห้านาทีผมว่าเรียบร้อยแล้วและอีกเวลาที่เหลือสักยี่สิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยทำอะไร คุยเล่นๆสบายเหมือนผู้หญิงพักผ่อนอะไรอย่างนี้เหรอนะครับถูกปะเออก็ฝากไว้ประมาณนี้ละกันนะสำหรับคนที่ไปไปเที่ยวสายนี้นะครับก็คือมันจะได้แบบไม่ต้องมาแบบเฮ้ยแม่งกดดันตัวเองคือจ่ายตังไปแล้วมึงไม่ต้องกดดันตัวเองเอาที่ตัวเองมีความสุขนะครับแค่นั้นเลยนะครับอ่ะโอเคใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับผมกลุ่ม Open Chat กับ Official เขาก็เข้าตามลิงก์ด้านล่างเหมือนเดิมได้เลย